ตอนนี้ป้าก็อยากจะถ่ายคลิป ไว้ดูบรรยากาศบ้างนะคะ ครูแมวก็มารับกับ เพื่อนนะคะโอ้ยมีนักเรียนมีคนผ่านเยอะไม่เป็นไร ตอนนี้ รุ่นครูแมวเอกภาษาอังกฤษมีจบสองท่านนะคะ แต่หลายท่านอยู่แต่ว่า ไม่มีใครได้มาถ่ายรูปนะคะ ตอนนี้ ป้าก็ เก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะคะ ว่าเพื่อนจะไปถ่ายตรงไหนมุมไหนอีกนะคะ ก็ ยินดีกับน้องกับเพื่อนๆนะคะ ที่จบ แต่ได้ยินครูแมวบอกว่าจบสองคน หรือว่ามีสองคนที่จบมาได้มาถ่ายนี่แหละไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าน่าภูมิใจจริง ๆ เลย เอกภาษาอังกฤษนะคะ มหาบัณฑิตภาษาอังกฤษ <coughs> ตอนนี้นะคะ ป้าก็เก็บบรรยากาศให้ ดูกันนะคะว่าตอนนี้น้องชายก็จบ มหาบัณฑิตนะคะ เอกภาษาอังกฤษแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ แล้วก็มี บัณฑิตหลายท่านนะ <coughs> มหาบัณฑิตแล้วก็ คณะอื่นๆนะคะ ก็มี เยอะเหมือนกันนะคะที่มารับ นี่นะคะ พร้อมกันแต่ว่า ป้าเปียกก็ถ่ายไกลๆเนาะ ถ่ายไกลๆให้เห็นบรรยากาศ ไม่กล้าถ่ายใกล้มากนะคะ เดี๋ยว จะเสียมารยาทเนาะป้าก็ถ่ายภาพรวมๆไปแบบนี้แหละ คุณลุงกับเพื่อน เพื่อนรุ่นพี่ของครูแมวนะ จบแล้วเนื่องจากว่าติดโควิด ครูแมวก็จบตั้งแต่ ครูแมวก็จบตั้งแต่ก่อนโควิดนะคะ แต่เพิ่งจะได้มารับตั้ง3 ปีนะคะ จบแล้วตั้ง 3 ปีนะคะ กว่าจะได้มารับนะคะ นี่นะคะ ก็ป้าก็ถ่ายเก็บภาพให้ดูบรรยากาศนะคะน่าภาคภูมิใจจริง ๆ เลยนะคะ เนี่ย โอเคนะคะคุณลุงก็ เราก็รอคิวที่จะเข้าไปถ่ายตรงนี้นะคะ ที่ป้ายตรงนี้ ป้าก็เก็บภาพรอนะคะ คงไม่เป็นไรความภาคภูมิใจนี้คงสามารถนำเสนอได้นะคะ เพราะว่าป้าก็พยายามถ่าย ทีมอื่นท่าน คณะอื่นห่างๆนะคะ ให้เห็นบริบทให้เห็นบรรยากาศเท่านั้นเองนะคะ แต่สำหรับครูแมวกับ รุ่นพี่นะคะ ก็รอคิวที่จะเข้าไปถ่ายตรงป้ายนี้นะคะ ก็รอคิวที่จะถ่ายตรงป้ายนี้แล้วก็คุณลุงก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ บรรยากาศให้เห็นบรรยากาศนะคะนี่ น่าภูมิใจกับน้องด้วยจริง ๆ เพราะว่าเป็น เอกภาษาอังกฤษนะคะ ที่ป้าเปียกก็ ใฝ่ฝันมาก อยากจะเรียนแต่ป้าเปียกไม่มีโอกาสได้เรียนเนาะป้าเรียนเอกภาษาไทย
ก็ได้เจ้าของได้
ฮะ
อธิษฐานหยัง
ไม่กำลังถ่ายคลิปค่ะ
จังว่าคลิปมันแล้วคอยติดอันนี้ให้เจ้าย่างไปนะ
ถ่ายคลิปแล้วก็พยายามถ่ายแล้วก็ถ่ายภาพนิ่ง
บ่ต้องเว้าเนาะ
ถ่ายภาพนิ่งตรงนี้ด้วย
นะ
ตรงนี้มีภาพนิ่งตรงนี้เห็นไหม
ไปย่างไป เออ นะครับวันนี้ก็มา ถ่ายรูปกับ น้องชายนะครับ ใช่ น้องชายของป้าเปียกนะครับ คุณครูวีรพันธ์นะครับกับเพื่อนนะครับ ก็มีเพื่อน ที่จบปริญญาโทนะครับ ไปเลยครับ มีเพื่อนๆนะฮะหลายถ้าดูบรรยากาศก็จะ เจอ เพื่อนๆที่เขาจบในรุ่นเดียวกันนี้เยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ครูแมวก็ เป็น
เฮ็ดฟัง มหาลัย
จบ
เขาเลิกเรียนแต่กันยา
อันนี้เป็น
ไปถาม พูดในแนว
คุณครูวีรพันธ์นะครับ ก็บรรยากาศทั่วๆไปนะครับก็มี หลายคนที่มานะครับร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิตนะปริญญาโทนะครับ มหาบัณฑิตนะครับ
พวกก็ถาม
คณะ
ของครูแมวนี่เป็น คณะ อย่างคณะ
ตัวนี้บอก ศิลปศาสตร์
ที่จบศิลปศาสตร์ภาษาอังกฤษเนาะ ภาษาอังกฤษก็จะมี คนที่เรียนสาขานี้ก็ไม่ค่อยเยอะนะครับได้นะ ก็จบปริญญาโทนะครับก็แสดงความยินดีกับคุณครูวีรพันธ์นะครับวันนี้ก็ พวกเรานะครับพี่ป้าเปียกลุงอ่อนจันทร์ก็มาแสดงความยินดีกับน้องนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับด้านการศึกษาก็อยากจะ มาแสดงความยินดีนะครับวันนี้ก็
ป้าเปียกก็อยากเรียนมากเลยแต่ไม่มีโอกาส
ป้าเปียกก็ อยากจะเรียนเหมือนกันแต่ว่าก็ดูก่อนนะครับ
งานเยอะ
แต่คณะอื่นๆก็มียังเปิดอยู่นะครับที่ราชภัฏนะมี ปริญญาเอกด้วยนะฮะที่เห็น ใช่ไหมฮะ มีปริญญาเอก ตอนนี้ครูแมวก็ สอนอยู่ที่โรงเรียนอะไรนะครับโรงเรียน
น่าจะรวย
นายจรวยวิทยาใช่ไหมฮะ
น่าจะรวย
นายจรวย
มัธยมน่าจะรวย
นายจรวยนะครับก็
โรงเรียนที่ต่ายอรไทยเรียนนี่
ตอนนี้ก็อยู่ ทำหน้าที่ยังไงครับตอนนี้
โอ้เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระภาษาต่างประเทศครับ
อ๋อเป็นเขาเรียกหัวหน้าหมวดนั้นไหมหรือ
หัวหน้า
เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระ
หัวหน้ากลุ่มสารสนเทศนะ
สาระ
ด้านภาษานะครับ
ภาษาต่างประเทศไม่ใช่เฉพาะภาษาอังกฤษ
ครับ
ก็มีจีนกับญี่ปุ่น
เออเป็นทุกภาษาที่เป็นภาษาต่างประเทศ
ตอนนี้
ตอนนี้ป้าก็เก็บภาพไปเรื่อยๆนะคะ
คุณแมว ต้องเฝ้าไปเฮ็ดงานอยู่บ่
ในขณะที่รอเพื่อนอีกคนหนึ่ง
เฝ้ากลับไปเฮ็ดงานบ่หรือบ่เป็นหยัง ท่านก็ไป
เพื่อนรุ่นน้องอีกคนหนึ่งที่จบพร้อมกันนะคะครูแมวก็รอถ่ายรูปกับน้อง
หากินข้าว
ป้าก็เลยเก็บภาพบรรยากาศ ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อที่จะนำมาฝาก
บ่
พี่น้องเราบ้างนะคะมาฝาก FC นะคะ
สว่าง
การศึกษาเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจการศึกษายังมีความสำคัญมากอยู่นะคะ
ครั้งเมื่อ
ก็อยากจะให้ลูกหลานญาติพี่น้อง
อันนี้ก็เป็น
ให้ลูกหลานมีแรงผลักดันในการที่จะ
แสดงความยิน
ให้เขาได้เรียน
ดีเนาะ
ได้ให้เรียนให้จบนะคะ
ความยินดีกับครูแมว
<laughs> โอเคค่ะ อ๋อ คุณลุงเอาใหม่ก็ได้ยังไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งอ่ะขอถ่ายภาพนิ่งก่อนก็ได้โอเคนี่
ความยินดีนะครับ
นี่นะคะก็เป็นสัญลักษณ์ที่เราแสดงความยินดีนะคะ ตอนนี้ก็ถ่ายภาพเก็บภาพไปเรื่อยๆก่อนนะคะ
กรุงเทพว่าเขา ตั๋วตัวอย่างไว้
เพราะว่าไม่มีเฉพาะเรามีแต่มีท่านอื่นๆด้วยอะไรแบบนี้นะคะก็เห็นบรรยากาศประมาณนี้อุ้ย ดีใจด้วยนะคะป้าเปียกก็แสดงความยินดีกับทั้งมหาบัณฑิตแล้วก็ด็อกเตอร์นะคะมีด็อกเตอร์ด้วยนะคะที่จบ แล้วก็มาถ่ายภาพกันน่าภาคภูมิใจมากๆเลยเนาะ เปียกก็เลยมาถ่ายบรรยากาศเขา เปิ้นมาดูนี่แหละนะคะ อันนี้ป้าเปียกก็มาถ่าย
ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับ
ครูแมวกับเพื่อนอีกนะคะ
อ่าถ่ายอย่างนอกบ้าน
อยู่กับ ป้ายนี้
เดี๋ยวครับ
<laughs>
ไปกดอีหยังวะ
ถ่ายภาพ ตอนนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศแล้วก็
กดขาวๆนี่เนาะ จังหวะมันเป็น
ป้าเปียกกับคุณลุงก็เป็นตากล้องให้กับอาจารย์ทั้งสองท่านนี้นะคะ
ครับ นะครับ1 2 3 3
ถ่ายภาพบรรยากาศด้วยสำหรับป้าเปียก <laughs>
นะ
นี่คุณลุงก็เป็นตากล้องนะคะ
ไฟนะ โอเค
<laughs> อันนี้ก็จัดท่าถ่ายภาพไปเรื่อยๆนะคะ
1 2 3เอาดอกไม้ออกมานะ1
ก็
2 3
มีความสำเร็จน่าชื่นใจมากเลยนะคะ อันนี้ก็ กำลังพากันจัด
ยก
<laughs> ป้าก็มาเก็บภาพบรรยากาศเขาคุณลุงกำลังถ่ายภาพให้นะ
โอเค นั่น
กับหลังหันข้างหน้าแบบนี้ แม่
ผู้หญิงก็จะละเอียดในการเลือกอยากจะเก็บภาพสวยๆนะคะนี่ ว้าว น่ารักนะคะน่ารักมากๆนะคะ <laughs> คุณลุงก็น่ารักด้วยที่ถ่ายภาพให้น้อง
เดินข้างหน้าเราเดิน
ย่างมาก
โอเค
เด้อคัน action ละย่างมาเลยเด้อ
แป๊บนึงถอยหลังถอยหลังก่อน เราจะเดินอีหลีเด้ ลุงก็ถ่ายทอดชัดๆไปเลย
Action ครับ action
นี่อุ้ยสวยน่ารักนะคะ
สองคนใส่น้องอีกแล้ว
<laughs>
ใครมามาเข้ามา
ป้าถ่ายคลิปด้วย
โอ้ยบอกคะ
ป้าขออนุญาตลง YouTube ได้ไหม
อุ้ยได้ได้ค่ะได้ค่ะ
นี่อาจารย์อะไรนะคะ
ชื่อนันทการค่ะ
โอเคอันนี้อาจารย์วีรพันธ์นะคะ
ค่ะ
ได้เยอะอาจารย์คือติดได้เยอะ
พี่น้องที่จบพร้อมกันนะคะรุ่นพี่รุ่นน้อง
แม่
โอเคอันนี้ได้แล้วนะตรงนั้น
ไปจังได๋เฮาบัด
บัดเทื่อลูกเฮียนจบนะแม่ล่างานไปบัดเทื่อแม่จบลูกบ่มาเครียดให้ลูกว่า
บ่รอเพื่อน จะมาอยู่บ่
เครียดให้ลูก
จะเข้าเนาะ
เครียดให้ลูกว่า
รอเพื่อน
กำลังมาบ่
แม่จบบ่มาสะออนนำแม่เลยบัดเทื่อ
รุ่นน้องนะคะ
แต่ว่าเราบ่ได้มารับเพิ่นว่าเราสิมาร่วมแสดงความ
จ้ะ
แม่นค่ะ
ยินดีเนี่ยบ่
มาถ่ายรูปซื่อ
แม่นเพิ่นก็มาถ่ายดู
ถ่ายกับพี่น้องกับหยัง เดี๋ยวตึกเฮียนอยู่สั่น
อ่ะเอาท้ายอีกนะฮะนั่นถ่ายให้นำนะ ให้เป็นรูป
ลุงถือดอกไม้ไป นี่ ลุงถือดอกไม้
ดีด้วยทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะ อยากจะ action ท่าไหนตอนไหนได้เลยเด้อเพราะว่าอันนี้กำลังถ่ายคลิปนะคะ
เนี่ย
<laughs> ถ่ายคลิปแล้วก็ถ่ายภาพ็นิ่งด้วยค่ะ
ก แสดงความยินดีกับ
จะมีถ่ายภาพนิ่งด้วยอยู่ค่ะ
บัณฑิตมหาบัณฑิต สองท่านนะครับอาจารย์อะไรนะฮะ อาจารย์ละ
การใช้
โอ้
อาจารย์นันทการ
อาจารย์นันทการนะครับแล้วก็ อาจารย์
นี
วิร่พันธ์นะครับ ก็สองท่านนี้ก็ จบ
นี่นะคะ
ในรุ่นเดียวกันเนาะ
ค่ะเรียนด้วยกันจบด้วยกันค่ะ
ป้าก็เก็บภาพไว้แล้วก็ถ่ายคลิปไว้เป็น
ใช่ นอกจากว่าเขาจะมี ต่อปริญญาเอก
มาฝาก FC ด้วยนะคะแรง
สาขาภาษาอังกฤษเนาะ ก็มา
ผลักดันเป็นแรงจูงใจให้กับพี่น้องลูกหลานที่จะเรียนศึกษา
เรียนอีก นะ
ในระดับต่างๆนะคะ โอเคสำหรับ
ก็ดีใจด้วยนะการได้เรียนได้จบ
ช่วงนี้นะคะป้าก็จะถ่ายไปเรื่อยๆเก็บภาพไปเรื่อยๆนะคะ
ตาม ความฝันของเรา สุดยอดนะสุดยอด
พอดีว่าเพื่อนๆก็อยากจะถ่ายรูปด้วยกันนะคะป้าเปียกก็เลยมาเก็บภาพด้วยค่ะ ดูคุณลุง <laughs>
อยู่กลางๆ
เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ
โอเคนะครับโอเคนะครับ1 2 3ครับ2 3 ครับ
นี่ สำหรับป้าเปียกก็นี่เลยถ่ายภาพบรรยากาศ <laughs> ถ่ายภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ คุณลุงก็ถ่ายรูปให้กับน้องๆนะคะ นี่นะคะก็อยากจะเก็บภาพเยอะๆนะคะ ถ่ายภาพให้กับ น้องๆนะคะ
1 2 3ไปคือเป็นสิวะ
ตอนนี้ครูแมวก็กำลังถ่ายกับรุ่นน้องอีกนะคะ คุณลุงก็กำลังถ่ายให้เนาะ ป้าเปียกก็เก็บภาพบรรยากาศไว้จี้
มาสักหน่อย
<laughs> เนาะ
อาจารย์ หาอยู่เสร็จละหาบ่เห็นแม่ค่ะ
เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก ก็ยังรอเพื่อนรอ พี่กันอยู่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังรอเพื่อนที่จะมาอีกอยู่นะคะ
หน้าประตูบ่คะอาจารย์หน้าตึกบ่คะ ไปหน้าตึกเลยค่ะ
1 2 3
ให้คุณที่สอน
เอาอีกว่า
แม่
เขาน้ำกันอีกว่า
มาถ่ายด้วยกัน
เขาน้ำกัน
อ๋อเนี่ยคุยกันได้ ถ่ายให้หน่อยสวยๆบอกหน่อยโพสท่าอ๋อเอาหนูมาก็ได้ไหม
ตอนนี้ก็
โอ้ได้ มาลูกสาวอยู่ค่ะ
บัณฑิตกำลังถ่ายรูปกับอาจารย์นะคะที่สอนนะคะ
อาจจะเอาเดี๋ยวไล่ขวางเนาะ มันหลายคนล่ะ
คุณลุงก็ทำหน้าที่
1 2 3
เป็นตากล้องให้นะคะ
ครับขอบคุณครับ
โทรศัพท์ค่ะอาจารย์